สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่เล่าข่าวสจล.ประจำสัปดาห์นี้ เรามาติดตามข่าวสารกิจกรรมและความเคลื่อนไหวกันเลยค่ะ ข่าวแรกค่ะ ไปที่การเตรียมความพร้อมกับกิจกรรมงาน KMITL Innovation Expo 2023 สัปดาห์นี้เรามาอัปเดตกิจกรรมของแต่ละคณะวิทยาลัยที่เตรียมจัดกิจกรรม ทั้งการนำเสนอนวัตกรรม เวิร์กช็อป การสัมมนา และเปิดให้เยี่ยมชมทำความรู้จักกับหลักสูตรต่างๆ อย่างใกล้ชิดค่ะ เช่น คณะวิศวกรรมศาสตร์ ที่นอกจากจะมีการจัดแสดงนวัตกรรมต่างๆ แล้ว ยังมีกิจกรรม Engineering Labs Tour เปิดคณะวิศวะลาดกระบัง พาทัวร์แลบของทุกภาควิชา ซึ่งผู้เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ตามที่คณะกำหนด จะได้รับ e-certificate เพื่อใช้ประกอบการสมัคร TCAS 1 ตามเงื่อนไขของคณะวิศวกรรมศาสตร์ และนอกจากนี้ยังมีกิจกรรม KMITL Young Startup Challenge 2023 เป็นกิจกรรมเตรียมความพร้อมให้กับนักศึกษาเพื่อเป็นผู้ประกอบการ โดยมีวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิที่เป็นศิษย์เก่าคณะวิศวกรรมศาสตร์ ซึ่งปัจจุบันเป็นเจ้าของธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ จะมาช่วยต่อยอดพัฒนาแผนเริ่มต้นธุรกิจของนักศึกษา ให้เกิดเป็นนวัตกรรม สอดคล้องกับความต้องการของสังคมและภาคอุตสาหกรรม มาต่อกันที่คณะศิลปศาสตร์ได้จัดเตรียมกิจกรรมมากมาย ณ อาคารเรียนรวมและปฏิบัติการคณะศิลปศาสตร์ค่ะ คณะศิลปศาสตร์จัดพื้นที่แสดงนิทรรศการนวัตกรรม ทางด้านการท่องเที่ยวและการบริการไว้ให้ผู้ที่สนใจได้ไปชม และภายในงาน KMITL Innovation Expo 2023 มีกิจกรรมเปิดบ้านแนะนำคณะ โดยจะมีการแนะนำหลักสูตรของคณะศิลปศาสตร์ การเตรียมความพร้อมในการสอบคัดเลือก แนะนำเกณฑ์การคัดเลือก การสอบสัมภาษณ์ รวมถึงแนะนำเนื้อหาการเรียนของหลักสูตร อีกทั้งยังมีกิจกรรมเวิร์กช็อปที่น่าสนใจค่ะ เช่น มองวิถีญี่ปุ่นผ่านศิลปะการพับกระดาษ และมารยาทการใช้ตะเกียบ วัฒนธรรมการชงชา การสาธิตและฝึกปฏิบัติการเทคนิคการสร้างสรรค์เครื่องดื่ม เวิร์กช็อปเล่นลิ้นสัมผัสอักษร และ forum speaker อาชีพใหม่ในยุคดิจิทัลของเด็กสายภาษา สำหรับผู้ที่สนใจลงทะเบียนเพื่อร่วมกิจกรรมของคณะศิลปศาสตร์ได้ที่ QR Code ค่ะ งาน KMITL Innovation Expo 2023 ที่จะเกิดขึ้นนี้ ท่านจะได้พบกับผลงานนวัตกรรมและผลงานวิจัยกว่า 1,111 ชิ้น มาจัดแสดงเต็มพื้นที่รอบสถาบันตลอดทั้ง 3 วัน ในระหว่างวันที่ 27 ถึง 29 เมษายน 2566 โดยพื้นที่จัดแสดงหลักอยู่ที่หอประชุมเจ้าพระยาสุรวงศ์ไวยวัฒน์วรบุญนาค หอประชุมใหญ่สถาบันคณะวิศวกรรมศาสตร์ สำนักการเรียนรู้ตลอดชีวิตพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง และยังมีการจัดงานในทุกคณะทุกวิทยาลัยค่ะ ผู้ที่สนใจสามารถอัปเดตกิจกรรมและลงทะเบียนเข้าร่วมงานที่ expo.kmitl.ac.th หรือสามารถสแกน QR Code ได้เลยค่ะ ขอเชิญนักศึกษาและบุคลากรร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง เนื่องในวันสงกรานต์ประจำปี 2566 ค่ะสำนักงานบริหารงานทั่วไปและกิจการพิเศษ เชิญชวนทุกท่านร่วมงานพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง เนื่องในวันสงกรานต์ประจำปี 2566 ในวันอังคารที่ 18 เมษายน 2566 ตั้งแต่เวลา 7:30 น.ถึง 9:30 น.ณ บริเวณลานอเนกประสงค์ชั้น 1 อาคารกรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์และนอกจากนี้ค่ะได้จัดพิธีรดน้ำขอพรนายกสภาสถาบัน อุปนายกสภาสถาบัน กรรมการสภาสถาบัน อดีตอธิการบดี และผู้อาวุโสเพื่อความเป็นสิริมงคล สืบสานวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงาม ณ โถงหน้าห้องประชุม 701 ชั้น 7 อาคารกรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ขอเชิญแต่งกายด้วยเสื้อลายดอกหรือชุดผ้าไทยมาร่วมกิจกรรมกันด้วยนะคะ และข่าวสุดท้ายของวันนี้ ขอเชิญนักศึกษาและบุคลากรร่วมกิจกรรมปฏิบัติธรรมค่ะสำนักการเรียนรู้ตลอดชีวิตพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ขอเชิญร่วมกิจกรรมปฏิบัติธรรม ณ วัดป่าทรัพย์ทวีธรรมาราม ตำบลวังหมี อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา ระหว่างวันที่ 21 ถึง 23 เมษายน 2566 ผู้ที่สนใจสามารถลงทะเบียนร่วมกิจกรรมได้ภายในวันที่ 17 เมษายน 2566 โดยไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 02-329-8375 หรือ 02-329-5000 ต่อ 5203 ค่ะ และนี่ก็เป็นข่าวสารกิจกรรมความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในรอบสัปดาห์นี้ แล้วกลับมาพบกับเล่าข่าวสจล.ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ